สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม MU ตัวใหม่ครับ MU สี่เก้าศูนย์สอง ครับ สี่สิบเก้า แรงม้าครับ นี่แหละครับของใหม่ครับเพิ่งลงงานแรกครับ MU สี่เก้าศูนย์สอง ครับตัวใหม่ ดูเลยครับ ของใหม่ครับ เพิ่งลงงานแรกครับ ก็ยังไม่ทันได้ชินมือครับ ก็ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ครับ MU สี่เก้า นี่ครับ ใช้พานตัวเดียวกันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ เป็นเครื่องสี่สูบครับ MU ตัวใหม่เลยครับ เป็นคันแรกของหมู่บ้านเลยครับ บอดี ผมก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ลงงานแรกครับวันนี้ รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบครับ MU สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ของใหม่ครับเพิ่งลงงานแรกครับ สุดจัดเลย เสียงเครื่องนี่กระหึ่มมากครับ คนก็ใหม่รถก็ใหม่ครับ ลองไถโลสามดูครับว่าจะเป็นยังไง ล้อหน้านี่ใหญ่พอๆกันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นั่นเลยครับ ใช้กระทะตัวเดียวกันครับ นี่แหละครับผ่านหลังก็ผ่านหลังตัวเดียวกันครับ ผ่านหลังตัวเดียวกันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นู่นเลยครับ ถือว่าใหญ่สุดๆครับ งวดก็ปีละแสนห้าครับคันนี้ แพงไหมครับ เอฟ ซี ว่าแพงไหม ก็ไม่มีงวดย่อยครับคันนี้ เพราะว่าออกผ่านธกสครับ เลยไม่มีงวดย่อยครับ วันนี้ก็มากันสองคันครับ กับเสียหนึ่งครับวันนี้ ระบบหางของ MU สี่เก้าศูนย์สอง นี่ เป็นระบบ ดับคอนโทรลครับ ยกขึ้นลงอัตโนมัติครับ พอไถลงไปสี หนักๆนี่ก็ยกขึ้นเองนะครับ ถือว่าเป็นระบบหางที่ดีมากครับ พอไถไปสีหนักๆนี่ยกเอาเองเลยครับ ก็ถือว่าเป็นระบบหางที่อัตโนมัติครับ ดูดิครับ เอฟ ซี ดูครับ ตัวรถใหญ่สุดๆครับ ใหญ่พอๆกันกับ เอ็ม ห้าพัน นู่นเลยครับ เอ็ม ห้าพัน รุ่นเก่านะครับ ใหญ่พอๆกันเลยครับ นี่แหละครับพอไถไปโดนตอก็ยกขึ้นแบบนี้แหละครับ มาครับเสียหนึ่งครับวันนี้มาเป็นทีมงานครับ ก็วันนี้ก็หลายไร่อยู่ครับสิบกว่าไร่ครับ ก็แบ่งครึ่งกันครับไถคนละครึ่งครับ ไร่ละสามร้อยก็แบ่งครึ่งกันครับ ได้เท่าไรเท่ากันครับ งวด Mu สี่เก้า ก็ แสนห้าครับ ไม่มีงวดย่อยครับเสียหนึ่งก็สองแสนครับไม่มีงวดย่อยเหมือนกันครับคันนี้ แต่คัน Mu สี่เก้า นี่ออกพันธกสครับ ก็ถือว่า น่าใช้ครับเพราะว่าเป็นรถรุ่นใหม่ครับ ใหญ่ด้วยครับ นี่แหละครับของใหม่ครับ สีใบมีดยังไม่ทันได้ถลอกเลยครับ มากันสองคันก็ไวครับ ของใหม่อะไรก็ดีหมดเลยครับ รถเสียลำครับ รถเสียกระลำครับคันนี้ ของใหม่ครับ ของใหม่ๆอย่างนี้ค่าเชื้อเพลิงก็น่าจะห้าร้อยเหมือนกันครับทั้งวัน พันหกไปยี่สิบสี่เหมือนกันครับ กับเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ ถือว่าไถเข้าลึกมากครับ ฝนก็เพิ่งมาครับบ้านผม ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ